บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ ติดทะเล เมื่อคืนนอนในรถแวนนะครับ อันนี้เป็นบรรยากาศจากในรถนะครับ ตื่นมากับวิว สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่ Purakaunui นะครับ มาแคมปิ้ง หยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็เลยอยากจะออกมา พักผ่อนมา relax นะครับ เดี๋ยว เพื่อนๆก็ รอติดตามนะครับว่าบรรยากาศ Purakaunui Bay จะเป็นยังไง Purakaunui Bay นะครับ ก็อยู่ ห่างจากควีนส์ทาวน์ประมาณ 3 ชั่วโมงนะครับ ขับรถ เมื่อคืนนี้เลิกงานเมื่อวานเลิกงานนะครับ ก็เลย แพ็คของขึ้นรถ ก็เย็นพอดีนะครับ มืดกว่าจะมาถึงที่พักตรงนี้นะครับ ก็ เกือบตี 1นะครับ ก็เมื่อกี้ก็เพิ่งตื่นนะครับ เดี๋ยวเราไปทาน breakfast กันนะครับ Gonna make camping video.
Thank you.
How many spoon?
Just one.
One. There you go.
Thank you.
Enjoy your breakfast. ครับตอนนี้ก็เราก็ทานอาหารเช้า แปรงฟันเดี๋ยวจะไปถ่าย เดี๋ยวจะเปลี่ยนชุดแล้วก็พาเพื่อนๆไปดูบรรยากาศแคมป์นะครับ ว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ เขียวชอุ่มมากเลยครับ ชอบมากคิดถึงเมืองไทยเลย ครับ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ camping ground ส่วนมากนะครับ เขาก็จะมีห้องน้ำให้เราใช้บริการ เราก็ไม่ต้องไปกังวลนะครับว่าถ้าเราอยากทำธุระหนักเราจะไปทำที่ไหนนะครับ อันนี้ก็จะมีห้องน้ำ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นน้ำนะครับ แต่ว่าถ้าจะไปดื่มเราต้องเอาไปต้มก่อนนะครับ ครับ โซนด้านนี้นะครับจะเป็นโซนที่เราจะต้องมาจ่ายค่าบริการในการใช้ camping area ของเขานะครับ เขาก็จะบอกรายละเอียดว่าเราจะต้องทำยังไง ค่าธรรมเนียมอยู่ที่คนละเท่าไหร่นะครับ แคมป์ที่นายน้อยอยู่นะครับ 8 เหรียญต่อคน แล้วก็เด็กครึ่งราคา เด็กอายุต่ำกว่า 4 ปีฟรีนะครับ ด้านในเขาก็จะมีซอง แล้วก็เราจะต้องกรอกรายละเอียดนะครับ ชื่อ campsite ชื่อของเรา ป้ายทะเบียนรถ เราอยู่กันกี่คน มาถึงวันไหน เราจะออกวันไหน แล้วส่วนสีเขียวนะครับ เราจะต้องฉีกออกไปแปะไว้หน้ารถ เพราะว่าบางครั้งนะครับ เขาก็จะมีพนักงานมาเดินเช็ค หลังจากที่เรากรอกรายละเอียดเสร็จแล้ว เราใส่ค่าธรรมเนียมลงไปในซอง แล้วเราก็มาหย่อนตรงช่องตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหมครับ ครับเพื่อนๆหาดตรงนี้นะครับ เขาก็จะมีแมวน้ำนะครับ ขึ้นมาเล่นบนหาดนะครับ แต่ว่าเดี๋ยววันนี้เราจะไม่รู้ว่าเราจะเจอไหมนะครับ ป้ายเมื่อกี้เขาก็จะบอกว่าเราจะเข้าไปใกล้เขาได้แค่ไหนนะครับ สำหรับใครที่พาน้องหมามาด้วยก็จะต้องระวังนะครับ อย่าให้เขาเข้าไปกัดนะครับ เข้าไปใกล้เกินไปนะครับ Oh, look at this. <laughs> Huge.
Looks like a squid.
<laughs> Big squid. ส่วนใหญ่คนที่มาพัก campsite ตรงนี้นะครับ เขาจะมารอดูพระอาทิตย์ขึ้นกันครับ แต่ว่าวันนี้อากาศไม่เป็นใจให้เราเท่าไหร่
No.
ด้านนี้จะเป็นแถบหินนะครับเพื่อนๆ ยาวลงไปก็หลายกิโลอยู่เหมือนกันนะครับ ลักษณะของหินนะครับจะเหมือนหินที่ผุก่อนนะครับ เพราะว่ามันถูกน้ำทะเลกัดเซาะ ก็จะเป็นหลุมเป็นบ่อเล็กๆนะครับ ตามที่เห็นในวิดีโอ
Carved out by the water.
อย่างที่นายน้อยบอกไปในต้นคลิปนะครับ ว่าวันนี้ กะจะมาดูพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แต่ว่าอากาศไม่เป็นใจให้ซะเลย แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะออกจาก camping area ตรงนี้นะครับ ไปหาอะไรอย่างอื่นทำกันนะครับ จะไปหา track เดินเล่นนะครับ แล้วก็เราจะไปหาที่พักที่อื่นกันอยู่ต่ออีกหนึ่งคืนนะครับ สรุปนะครับวันนี้ก็ไม่ได้เจอพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แล้วก็กะจะมาดูแมวน้ำ แมวน้ำก็ไม่เจอเช่นกันนะครับ เป็นไงกันบ้างคะเพื่อนๆบรรยากาศรอบๆทะเล ตอนนี้แดดเริ่มจะออกแล้ว มันจะครึ้มๆ ฟ้ากำลังเคลียร์ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้นะครับ ถ้าอยากติดตามว่านายน้อยจะพาไปที่ไหนอีก ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ที่สำคัญกด Subscribe นะครับ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีครับ